ที่บ้านซ่งหนองขาม ตำบลหนองแดง อำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่น พลตรีสุคนธรัตน์ ชาวพงศ์ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 3 ผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี พร้อมคณะได้เข้าเยี่ยมครอบครัวของพลทหารศิรวิทย์ ภิญโญสุข กำลังพลที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ปะทะชายแดนไทยกัมพูชา เมื่อเดือนกรกฎาคม 2568 ที่ผ่านมา พร้อมทั้งได้มอบเงินบำรุงขวัญและมอบสิ่งของอุปโภคบริโภค ยาสามัญประจำบ้าน เพื่อช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนในข้างต้น และซื้อสิ่งของที่จำเป็นเพื่อเป็นการดูแลสิทธิและสวัสดิการกำลังพล ให้สามารถปฏิบัติภารกิจในแนวหน้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีพันเอกอุดมการณ์ศรีแขไตร รองผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 8 เป็นผู้แทนผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 8 พร้อมคณะให้การต้อนรับผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 3 ผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี กล่าวว่าจะดูแลครอบครัวผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บอย่างเต็มกำลัง หากขาดเหลือสิ่งใดพร้อมช่วยเหลือเสมอ เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจ รวมไปถึงความเชื่อมั่นว่ากองทัพบกจะดูแลกำลังพลอย่างเต็มที่ทั้งด้านการรักษาพยาบาล สวัสดิการ และการช่วยเหลือด้านจิตใจ พร้อมกล่าวชื่นชมในความกล้าหาญของกำลังพลทุกนาย ที่ได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสียสละและทุ่มเท เพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติ ดูแลความสงบสุขของประชาชน และรักษาไว้ซึ่งราชบัลลังก์อย่างมั่นคง